สวัสดีครับ อาร์ตอรรถพล ปรีชาณัฐเกียรตินะครับ ก็ดูแลการการ์เด้นฮิลที่เขาค้อครับ การเขาค้อเองนี่คือสร้างมาเพื่อให้เป็นพื้นที่ private เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาฟอกอากาศที่หนาวเย็นบนเขาค้อนะฮะไฮไลท์ของเขาค้อคือมันจะเย็นแล้วก็อากาศอุณหภูมิอยู่ระดับ ตลอด19 องศาตลอดทั้งปีนะฮะแล้วก็คือเขาค้อเองเนี่ยมันมีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ถ้าทุกคนพูดถึงเขาค้อมันจะมีแลนด์มาร์คสำคัญก็คือว่าวัดผาซ่อนแก้ว คือทุกคนต้องไปที่นั่น แล้วก็รีสอร์ทที่เป็น แคมปิ้งค่อนข้างเยอะมากเลย แต่ละที่ก็จะมีสไตล์การตกแต่งที่มันแตกต่างกัน แล้วก็เสน่ห์ของแต่ละที่ก็แตกต่างกันด้วยเช่นกัน อย่างการการ์เด้นฮิลนี่คือเรามองแขกที่มากับกลุ่มเพื่อน แล้วก็ครอบครัวที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็มาทานข้าวร่วมกัน มาทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะว่าเราเป็นพื้นที่ค่อนข้าง private นะฮะ คือเรา mix เพื่อเอาใจวัยรุ่นนิดหนึ่งด้วยที่แบบว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันดูมีสีสัน มีโอกาสได้ท่องเที่ยวในทั่วไทยนะฮะแล้วก็พยายามที่จะไปดูมุมที่ตัวเองชอบและเอามา mix ปรับใช้กับการการ์เด้นฮิลเบื้องต้นเลยคือตัวเองประสบปัญหาสุขภาพนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่เขาค้อมันเลยเป็นจุดหนึ่งที่มองว่าเรามาแล้วสุขภาพเราดีขึ้นและพักฟื้นได้เร็วขึ้นนะฮะมีการผ่าตัดเกิดขึ้นแล้วก็พอเรามาอยู่ที่นี่แล้วสุขภาพเราดีขึ้นเราก็เลยอยากให้ทุกคนมีโอกาสแล้วใช้เวลาว่างมาพักผ่อนที่เขาค้อเสน่ห์ของการมาเที่ยวเขาค้อเลยแรกๆเลยทุกคนก็จะหนีอากาศร้อนในตัวเมืองนะฮะเพื่อขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศข้างบนนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามาเขาค้อในช่วงหน้าฝนเราก็จะได้ชมทะเลหมอกนะฮะยาวไปจนถึงหน้าหนาวนะฮะแล้วก็เช็คสภาพอากาศที่ดีแต่จริงๆแล้วทุกคนก็จะมองว่าเขาค้อเนี่ย จะหยุดไปช่วงหนึ่งนั่นก็คือช่วงเมษาซึ่งจริงๆแล้วเมษาเขาค้อก็มาพักผ่อนได้เช่นกันเพราะว่าอากาศตอนช่วงกลางคืนเขาค้อก็ยังอยู่ที่ 19 แล้วก็ 20 องศา
ค่ะ
เราบริการแบบเป็นกันเองเนาะการการ์เด้นฮิลโฟกัสว่าอยากดูแลเหมือนดูแลเพื่อนดูแล ญาติพี่น้องที่ต้องการมาพักผ่อนต่างจังหวัด นะฮะแล้วก็นัดหมายกันมาพักผ่อนที่การเขาค้อนะฮะแล้วก็เราจะทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะทำอาหารแล้วก็ปิ้งย่างแล้วก็สัมผัสอากาศหนาวร่วมกัน
แปลว่าถ้าใครมาที่นี่ก็คือจะมีบริการในเรื่องของหมูกระทะอย่างงี้ใช่ไหมคะ
หมูกระทะใช่ฮะแล้วก็ ลูกค้าสามารถนำอาหารเข้ามาประกอบทานได้นะฮะแล้วก็เราจะค่อนข้าง safe ในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะฮะเรื่องความสะอาดแล้วก็ดูแลสภาพแวดล้อมนะฮะขยะนี่คือสำคัญมากๆเลยถ้าใครมาที่เขาค้อก็อยากให้ ดูแลในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ร่วมกันในเรื่องของความสะอาดเพราะว่าเขาค้อเองมันเป็นพื้นที่ป่านะฮะแล้วก็สัมผัสบรรยากาศอย่างแท้จริงเราก็ดูแล ในส่วนนี้ด้วยกันนะ รองรับนักท่องเที่ยวประมาณ 10-20 ท่านนะฮะเพราะว่าเราทำเต็นท์กระโจม VIP แค่ 5 เต็นท์เท่านั้นเองถ้าอย่างสมมติว่าโอเคเพื่อนมาเช็คอินแล้วเกิดชอบบรรยากาศอยากตามมาถ้ามีอุปกรณ์เราก็เปิดโอกาสให้ มากางเต็นท์ในพื้นที่ของเราได้ด้วยเช่นกันไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอยากนอนเต็นท์ของเขาเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องหรือว่าขาดเหลืออะไรก็คือสามารถติดต่อพี่อาร์ตได้โดยตรงด้วยเช่นกันการการ์เด้นฮิลมี
ค่ะ นะ
rate เดียวนะฮะวันธรรมดาอยู่ที่ 2,200 บาท
ค่ะ
รวมอาหารเช้านะฮะแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ที่ 2,500 บาทรวมอาหารเช้าแล้วก็ดินเนอร์1เซต นะฮะ
ค่ะ
คือเบื้องต้นคือลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาเราจะมีการพูดคุยกันเบื้องต้นก่อนว่าได้รับวัคซีนกันบ้างหรือยังนะฮะแล้วก็ให้มีการเตรียมพร้อมก่อนออกไปเที่ยวเพื่อ protect ตัวเองแล้วก็คนที่เราจะต้องไปเจอใน โอกาสข้างหน้า
ค่ะ
คือส่วนใหญ่คือลูกค้าจะได้รับความเป็นกันเองในเรื่องของการดูแล เพราะว่าตัวพี่อาร์ตเองอยู่ดูแลลูกค้า เพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่จองการการ์เด้นฮิลเข้ามา จะเป็นลูกค้ากรุ๊ปครอบครัวนะฮะแล้วก็กรุ๊ปเพื่อนฝูงที่นัดหมายกันมาเลี้ยงวันเกิดมาเลี้ยงรุ่น แล้วก็มาพักผ่อนตามฤดูกาลต่างๆนะฮะมาทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะมาสังสรรค์ปีใหม่อย่างเช่นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะสำหรับทุกคนที่กำลังเจอสภาวะโควิดตอนนี้เกิดภาวะเครียด อยากออกมา relax แล้วก็ ใช้ธรรมชาติบำบัด อยากให้มองเขาค้อเป็นอันดับหนึ่งในการท่องเที่ยวพักผ่อนของคุณ เที่ยวเขาค้อ1วันเหมือนพักผ่อน1ปีนะฮะยังไงก็ฝากเขาค้อแล้วก็การการ์เด้นฮิลด้วยครับ สำหรับทุกคนที่ต้องการเข้ามาพักผ่อนที่การการ์เด้นฮิลสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0926993564 แล้วก็ติดต่อพี่อาร์ตได้โดยตรงเลยค่ะ
รายการวันนี้ special มาก ๆ เพราะว่าเราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าเขาค้อนั่นเอง เพราะว่าเราอยู่กันที่การการ์เด้นฮิลนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้เราอยู่กับผู้บริหารคนเก่ง สวัสดีค่ะ พี่อาร์ตนั่นเองค่ะนะคะ จากที่พูดคุยเมื่อสักครู่นี้บอกได้เลยว่า ชอบคำหนึ่งมาก มาเที่ยวเขาค้อหนึ่งวันเหมือนได้
มาสัมผัสบรรยากาศตลอดทั้งปี
มาสัมผัสบรรยากาศตลอดทั้งปี แล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกเลยว่าวันนี้เนี่ย ถ้าคุณเห็นบรรยากาศที่เราถ่ายทำแล้วก็เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ย คุณจะรู้สึกสบายไปกับเรามากพี่อาร์ตวันนี้ขออนุญาตพาเยี่ยมชมบรรยากาศที่นี่หน่อยได้ไหม
ตามมาเลย
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ นี่คือคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย ระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำรายการอยู่เนี่ย เป็นช่วงเวลาประมาณ5 โมงเย็นแต่บอกเลยว่าอากาศเย็นมากพี่อาร์ตขาที่นี่อากาศเย็นตลอดปีเลยไหมคะ
จ๋า ใช่ครับ ที่นี่อากาศเย็นตลอดปี แล้วก็
หน้าร้อนอย่างเมษาก็เย็น
ใช่แล้วนะฮะคือปกติคือทุกคนก็จะมองว่าถ้าหน้าร้อนนี่คือทุกคนก็จะไปเที่ยวกันที่ทะเล
ค่ะ
นึกออกไหมฮะแล้วก็จริงๆแล้วเขาค้อเนี่ยตั้งแต่วันที่9ไปจนถึงวันที่15ในช่วงที่เรากำลังเล่นสงกรานต์กันอยู่เนี่ย
ค่ะ เออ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 
เขาค้อเขาจะมีฝนนะ
เอาเหรอ
แล้วกลางคืนก็อากาศก็จะอยู่ประมาณ 19-20 องศา
โอ้โห บอกได้เลยว่าอย่างที่นี่อย่างนี้จุดแลนด์มาร์คจุดแรกเลยนี้เสาชิงช้า
เสาชิงช้า
เป็นแบบใครมาก็ต้องมาแชะรูปถ่ายรูปที่นี่
อย่างวันนี้โบกัสได้สัมผัสแน่นอนก็คือ
ค่ะ ไม่แล้วบอกคือแบบสวยมากเนี่ยถ่ายรูปตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ ลองดูดิเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูอะไรอย่างงี้เนาะจริงเป็นจุดที่แบบว่าเฮ้ยแสงมันกระทบอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเพราะว่าอย่างคืนวันพระจันทร์เต็มดวงนะเพราะว่าพอมันกระทบกับแสงพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นไฮไลท์หลักๆของการการ์เด้นฮิลเลย
อ๋อหุย
เรา จะมีวลีติดปากคือว่าโลชิงช้าใต้แสงจันทร์
ค่ะ คืนนี้พระจันทร์จะเต็มดวงไหมคะ
ถูกต้องจ้ะวันนี้พระจันทร์เต็มดวง
หุยขนลุกคุณผู้ชมอันนี้ภาพบรรยากาศเราก็จะเห็นตอนพระจันทร์เต็มดวงเช่นเดียวกันเราก็จะต้องมาโลชิงชาเนาะ
นะ ใช่แล้ว
จริงๆเหมาะสำหรับคู่รักหรือว่าครอบครัวที่อยากจะพักผ่อนหรือว่ากลุ่มเพื่อนที่อยากมา เขาเรียกว่าเป็นเหมือนปาร์ตี้แบบชิลๆอะไรอย่างนี้
ใช่ คือ หลักๆเลยลูกค้าที่จองการการ์เด้นฮิลเข้ามาก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงอาจจะมีมาเลี้ยงรุ่นกันโอเคโอกาสสำคัญอย่างเช่นวันเกิดนะฮะมาทำกิจกรรมร่วมกันมาทานข้าวสัมผัสบรรยากาศหนาวเย็นร่วมกันนะฮะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะ ทำปิ้งย่าง
ค่ะอ๋อ
ทานกันไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิวหมูกระทะอะไรต่างๆแล้วก็
ค่ะ
แล้วเปิดโอกาสให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยนำอาหารเข้ามารับประทานกันเองนะฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
เรามีจุดบริการลูกค้าไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆครบครันแต่ว่า
ค่ะ ครบครันเลย
เราจะมุ่งเน้นในการใช้บริการกับลูกค้าในเรื่องของการ service ตัวเอง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดูแลในเรื่องของความสะอาด
ค่ะพี่อาร์ตดูถามหน่อยเขาค้อเนี่ยมันเยอะมากคู่แข่งเราเอาอะไรไปสู้กับเขาคะ
นะฮะ เอาเสน่ห์ส่วนตัว
ค่ะ
นะก็คือว่าพี่อาร์ตได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดในหลายพื้นที่เราจะเก็บเล็กเก็บน้อยในจุดที่เราชอบนะฮะคือพูดถึงในเรื่องของสินค้าก๊อปปี้มันมีทั่วโลก
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ในเมื่อสมองเราหรือว่าวิธีการแนวความคิดแนวความชอบของเราน่ะ
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครเราก็ดึงในจุดนั้นมา
ค่ะ
present ให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยการการ์เด้นฮิลมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของเรานะฮะ
นั่นไงอ่ะคุณผู้ชมอย่างนี้ดีกว่าเพราะเขาพาเราเดินเที่ยวแล้วเนี่ยดูบรรยากาศด้านในสักนิดหนึ่งไหมอ่ะดูสักห้องหนึ่งดีกว่านี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมถ้าใครมาเป็นแบบครอบครัวจริงๆห้องเนี่ยมันมีการใช้แล้วคุณผู้ชมค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายบรรยากาศแล้วก็ดูบรรยากาศในห้องกันดีกว่าแต่อีกหนึ่งอย่างเลยอย่างที่บอกไปอีกนิดเดียวคุณผู้ชมก่อนที่เราจะปิดรายการถ้าเต็นท์ไม่พอมีสำรอง
มีสำรองแล้วก็ลูกค้าเองสามารถเตรียมอุปกรณ์มากางเต็นท์ร่วมกับเราได
มีพื้นที่กลางด้วย
้มีพื้นที่ให้ด้วย
แล้วก็นี่ไงพี่อาร์ตเห็นไหม
อ่า
คือบอกเลยว่าที่นี่ ความปลอดภัยก็ต้องเป็นเลิศ
ใช่แล้วก็ความสะอาดก็ด้วยเช่นกันเพราะว่า
นี่ไงมันคือเสน่ห์เนาะ
เราอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ ต้อง save ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดเนี่ยสำคัญมากๆจริงๆไม่มีเลยจ้ะ
ที่นี่มีงูมีอะไรไหมครับพี่ นี่ไงเห็นไหมหรือว่าถ้าใครอยากนอนแบบนะแนวอย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่อย่างเงี้ย
Adventure อันนี้ไม่แพงจ้ะคืนละ 1,500 บาท
ถ้าใครสนใจอยากนอนแบบนี้
รวมมื้อเช้า
1,500 บาท
ใช่แล้ว
มาได้เลยติดต่อดามาได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้หรือว่าถ้าใครอยากนอนเป็นซุ้มแบบนี้อยู่ที่
2,200 บาทรวมอาหารเช้า
คือราคานี้ราคาเดียวเลย
ราคานี้ราคาเดียว
อย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะคะวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่มากๆนะคะกับการการ์เด้นฮิลคุณผู้ชมค่ะถ้าใครมีโอกาสนะคะไม่ว่าจะในเทศกาลอะไรหรือว่าจะ season ไหนถ้าคุณอยากพักผ่อนมาเขาค้อ1วันนะคะเหมือนได้เที่ยว1ปี
ถูกต้องเลยค่ะ
แน่นอนพี่อาร์ตฝากให้กับแฟนๆนะคะที่กำลังดูรายการอยู่แล้วรู้สึกว่าฉันกำลังมองหาสถานที่ พักผ่อนอยากมาเที่ยวอยากให้มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเจอสภาวะไม่ว่าจะเรื่องของความเครียดหรือว่า สุขภาพ อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศอันหนาวเย็นที่การการ์เด้นฮิลหรือว่าเขาค้อนี่เอง เพราะว่าเขาค้อมีสถานท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มีผลิตภัณฑ์ที่ก่อเกิดและเป็นต้นกำเนิดของเขาค้อค่อนข้างหลายอย่างมากไฮไลท์เด่นๆเลยก็คือสตรอเบอรี่นะ แล้วก็อะโวคาโด แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้นี่คือเขาค้อยังเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศอันหนาวเย็นที่นี่ได้ตลอดทั้งปีครับ
แน่นอนคุณผู้ชมค่ะอย่างที่โบกัสมาสัมผัสครั้งแรกก็รู้สึกเลยว่าที่นี่เหมือนบ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชมนะคะ มันเหมือนได้เป็นการชาร์จแบตได้เป็นเหมือนการชาร์จพลัง ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับการการ์เด้นฮิลเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้โบกัสต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนั่นเองค่ะนะคะ และที่สำคัญผู้ชมค่ะฝากรายการเปิดปากคนดังไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะโบกัสพี่อาร์ตและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ